ภาพที่น่ารักครับ
ท่านโบกมือทักทายน้องๆได้นะคะ
น้องๆสามารถ bye bye กับท่านได้
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีโบกมือทักทายเยาวชนจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่เข้าร่วมงานกระทรวงแรงงานพบประชาชนที่จังหวัดภูเก็ตท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตั้งแต่ก่อนเข้าสถานที่จัดงานและภายในงานเพื่อป้องกันเหตุวุ่นวาย นอกจากจะมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดในสถานที่จัดการประชุมแล้วนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่เองก็พยายามพูดคุยกับหลายกลุ่มค่ะเพื่อไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหวในช่วงนี้รวมถึงขอให้ยื่นข้อเรียกร้องไปยังหน่วยงานท้องถิ่นแทนค่ะ กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรภูเก็ตเคลื่อนไหวผ่านเว็บเพจโดยระบุว่าจะมีการจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีระหว่างการลงพื้นที่ ThaiPBS จึงได้ติดต่อไปยังตัวแทนคณะราษฎรภูเก็ตโดยมองว่าการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีคล้ายผักชีโรยหน้าและไม่เคยเปิดโอกาสให้คนทุกกลุ่มเข้าไปเสนอแนะโดยเฉพาะกลุ่มผู้เห็นต่างที่ถูกข่มขู่และคุกคามนับตั้งแต่การออกมาทำกิจกรรมเรียกร้อง3ข้อหลักเช่นเดียวกับกลุ่มคณะราษฎรชุดใหญ่รวมถึงข้อเรียกร้องย่อยของคณะราษฎรภูเก็ตที่อยากเห็นจังหวัดภูเก็ตมีรูปแบบการปกครองที่สามารถจัดการตัวเองได้
มองเนี่ยถ้าสมมติในฐานะคนรุ่นใหม่ในฐานะตัวแทนนักศึกษาหรือกลุ่มประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐเนี่ย ยังไม่มีพื้นที่ที่จะเข้าไปร่วมประชุมด้วยเลย คือมองว่าเราไม่สันติหรือว่าเราจะไปก่อความวุ่นวายอะไรขนาดนั้นเลยเหรอหรือยังไงนะครับ คือจุดนี้ก็คือคุณแสดงความจริงใจมาก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้านกลุ่มขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พีมูฟ จังหวัดภูเก็ตชี้ว่าปัญหาคนไร้ที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินในจังหวัดภูเก็ตที่มีมากประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ครอบครัวและปัญหาการดำเนินคดีกับชาวบ้านที่อุทยานประกาศทับที่ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขจึงอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะรวมตัวเข้ายื่นหนังสือให้นายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้หรือไม่
รัฐมนตรีลงมาแล้วไม่รับปากแล้ว ไม่มีการขยับ เราเคลื่อนแน่นอน ถ้าวันนี้เราไม่เคลื่อน วันที่ 9 หน้าทำเนียบเราก็ต้องเคลื่อนแน่นอนนะครับ ประชุมไปด้วยกดดันรัฐบาลด้วย บอกว่าต้องแก้ปัญหาคนจนนะครับ พวกเราไม่เกี่ยวกับการเมือง
แม้จะยังไม่ชัดเจนถึงรูปแบบและการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่แต่มาตรการรักษาความปลอดภัยถูกดำเนินการอย่างเข้มข้นตั้งแต่สนามบินมายังโรงแรมสเปซบีชรีสอร์ทไม้ขาวซึ่งเป็นสถานที่จัดงานที่ยังไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในและได้จัดกำลังดูแลเส้นทางและพื้นที่บริเวณงานอย่างเข้มงวด ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน